วันนี้เราก็ไม่มีการแข่งนะครับ แต่ว่ามันมีเด็กๆมาเล่นที่ร้านพี่ก็เลยสั่งให้ล้างมือแล้วก็ ไม่แตะการ์ดกัน แล้วก็ใส่หน้ากากพูดกัน แล้วพี่ก็พูดไกลๆพี่ก็ใส่หน้ากากแต่ตอนนี้พี่เพิ่งเอาออก ครับ พนักงานเราก็จะเก็บของไปนะครับกำลังจัดของกันอยู่ข้างหลังนี่ครับใส่หน้ากากแล้วก็ล้างมือกันทุกคนนะครับ อันนี้ก็เป็น เสื้อดำผู้หญิงก็จะเป็นคนขานของนะครับ นี่คือ Shopee Lazada ส่วนอันนี้ก็พี่บอลคอยหยิบของกับ พี่ฮิวทางนู้นไกลๆเนี่ยใส่แว่นหน่อยนะนู่น ช่วยกันจัดแล้ววันนี้หลานพี่หยุดหลานพี่ไม่สบาย ความดันขึ้นไม่ได้เป็นหวัดนะ เพราะว่าผอมแล้วเกินหลานพี่เนี่ย <laughs> วันนี้กายมาเล่น
นี่ครับ <laughs> ไอ้ดันเจี้ยนอัศวินครับ
กายเอา deck อะไรมา
ดาบโล่
ดันเจี้ยนอัศวินดาบโล่มันคืออะไรวะอธิบายให้ฟังหน่อยดิ
มันก็คือการที่ไอมี item สองอย่างที่ใส่ได้ ก็มีดาบกับโล่นั่นแหละฮะ
ขอบใจเหมือนไม่ได้บอกอะไรเลยกูเลยขอบใจมาก
เรียกมา
มาร์ทว่าไงเอาอะไรมาเล่น
แจ็คไนท์ฮะ สตาร์แจ็คฮะ
แจ็คไนท์ เล่นผิดกันประจำเลยในสองคนนี้ เดี๋ยวเจอนักสืบโซเชียลเฉ่งอีกแล้ว มาโซโล่แจ็คไนท์เจอกับ
ดันเจี้ยน
ดันเจี้ยนนะ เราอัดคลิปลงแก้เซ็งเผื่อใครเหงาเหงาก็มาเล่นการไม่ได้ก็ดูคลิปร้านพี่นะครับ ไม่เสียเงินไม่ติดโรค
ตัดกี่ใบ
ตัดสองฮะ
สองสองที่ตัดมาสาม
กรอบอะไร มีเยอะแยะ
หนึ่ง
มีการเสียงเถียงกันเกิดขึ้นนะครับว่าของอยู่ตรงไหนกัน
สามสี่หนึ่ง ห้า สองสี่
เมื่อวานนี้คลิปแรกๆพี่ลืมบอกว่ามีกล่องออกนะครับนี่กล่องลายบัดดี้นะครับ95 บาทมีด้าน4ด้านอันนี้ชื่ออะไรเนี่ยพี่ยังนึกออกมาจนถึงวันนี้
เมคาโดยูกะครับ
มันเป็นลูกของ
กาโอฮะ
นี่ลูกเขานี่คือพระเอกภาคใหม่นะครับ
ชิน
นี่ออกภาคชินมาเลย
มา
หลังจบ
ชุบ
ชนะลงก่อนไปตาเดียวเลิก
ลงสอง
ลงเล่นๆนะครับแก้ขำไอ้แก้เหงา
ลีดเดอะแฟก
อาทิตย์นี้ไม่มีการแข่งเราก็เลย
ดันเจียนวู
ใครมาร้านพี่ก็ให้ล้างมือแล้วก็ใส่หน้ากากเล่นการ์ดกันนะครับ
อัศวินบัตเทิร์นเอลคิโอเต้
โควิดมันยังไม่มาซะทีเดียวแต่ว่าเราก็กาดสูงไว้ก่อน
เริ่ม รอ ชาร์จแอนรอ
เราต้องทำตามนโยบายของผู้ใหญ่
จันเกตไล่ตาเหี่ยว เทคตาเหี่ยว
ก็นั่งตรงนั้นแหละ
เสิร์ชไอเทมนักผจญภัยหนึ่งใบจากกองขึ้นมือ
มีอะไรว่าบอกให้นั่งเองอะ
เอาโล่เกียรติยศออเดอร์การ์ดตากี่ใบเอ่ย
ฮะ สองฮะ
ตัดสอง
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเล็กน้อยนะครับ มีการสะดุดของพี่นะครับ
จานิงเกตสวมใส่
เสียดายไม่ได้ถ่ายคลิปไว้
ออเดอร์การ์ด จากพลังชีพหนึ่งหน่วยสวมใส่ ดาบแห่งเกียรติยศ ออเดอร์เอจ บัดดี้คออัศวินเอลเฮเต้ บัดดี้กิฟ จากนั้นคอ อัศวินโอกาสชนะวิกเทควิกบอกว่าเมื่อลงมาบวกคีไอเทมหนึ่งจากนั้น
นี่พูดดังๆเก่งมาก
จั่วการ์ดตามที่เราสวมใส่อยู่มี2ใบจั่ว2 1 2เข้าสู่ Attack Phase ตีครับ3 cri skill ของ Order 8 บอกว่าถ้าเราสวมใส่โล่
ตัวไหนชี้ด้วยนั่นแหละ
Order Guard อยู่ การโจมตีนี้ที่ไม่ใช่ link attack ไม่สามารถถูกยกเลิกได้
อ๋อเหรอ
ครับ
อ้าวแต่ใช้โล่ป้องกันได้ไหม
ดาบทุกเท โล่กันถ้ามันเขียนว่าลดทอนอะได้ฮะแต่ว่าถ้าเขียนว่ายกเลิกไม่ได้
อ้าวโล่มันยกเลิกใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วป้องกันได้ป่ะ
ไอ้ถ้าป้องกันอะป้องกันได้
อยู่ที่โล่เราจะเขียนว่าอะไรใช่ไหม
ใช่ฮะ
มีไหมครับน้องมาร์ท
ไม่มีฮะ
ไม่มีก็โดนครับ
3 critical ผ่าน turn
เฮ้ย
เข้า turn draw ครับ
ช่วงเข้า turn อยู่นะ นี่ พี่มีของใหม่ออกนะครับ เป็นชุดโคนันนะครับเป็นบัดดี้ไฟภาค T
ความลับสาวน้อยเล่มหนึ่งกับเล่มสองจบ
นี่นะ T
TD01
T ขีดโอ๊ยมันไม่ชัดว่าไปสู่โฟกัสข้างหลัง T ขีด TD 01เห็นไหมครับแล้วตัวนี้เป็น T ขีด TD 02เป็นชุดดำนะครับ นี่เล่นได้จริงนะพี่รีวิวไปแล้วไปดูนะครับเพราะเก่งพอสมควร เหมือนการซื้อกล่องเดียวเล่นได้เลยใต้ลิงก์นี้พี่ทิ้ง ลิงก์ร้านไว้ใต้คลิปเนี่ยพี่ทิ้งลิงก์ร้านพี่ทั้ง Shopee และ Lazada แล้วก็เพจพี่มาพูดคุยกันได้นะครับ ลุยเลยใครที่สนใจใน Shopee ก็
ชาร์จ and draw ครับ
คลิกซื้อมาได้เลยครับ Shopee Lazada ถ้า Shopee กับ Lazada เนี่ยเก็บปลายทางได้เลยนะครับแต่ที่เพจพี่ต้องโอนเงินให้พี่ก่อน
สงสัยฮะ
ย้ำนะ
แจนเกต ฮะ
Shopee Lazada มีเก็บปลายทางนะครับ
เลือดหนึ่งหน่วย
เก็บปลายทางได้เลย Shopee Lazada เนี่ย
ขอจากไหนครับ สกิลจันเกตนำการ์ดหนึ่งใบจากดรอปเข้าโซฮะ
เงียบสนิทเงียบสนิท อันนี้พนักงานเราหาของเลยไม่มีการขานของกันนะครับ
ขอกล่องเบอร์ศูนย์ด้วย
โอเค ไล่ไปนี้
เมื่อกี้ใครสะดุด
สตาร์แจ็ครีแพร์นะครับ
พี่บอลสะดุดใช่ไหม
ถ้ามีแจ็คไนท์ในชื่อกลางบนสนามนะฮะ
โอ้มันเริ่มน้ำหนักประมาณ 105 กิโลครับพี่บอลเรา
ชาร์จหนึ่ง gauge นะฮะ
ของกูพังเปล่าวะ
ก็นำหนึ่งใบจากตับเข้าโซแจ็คไนท์ฮะ
เล่มหนึ่งเล่มสอง กูหยิบคนนั้นแล้วหนึ่งอัน มันอยู่ไกลๆ
นี่การยิงเผาคนอยู่
อะไรครับ
สอง
ขอการ์ดนี้ครับ
90อ่ะ
แฟนชอบปกติ
มายัง
อะไรคือ90 ครับ
คอสไนท์ฮะ
ดาบ50อ่ะ
อ๋อดาบพิฆาตหมดครับ
9 10 90ยังไม่มาเหรอ
ยังไม่มาเลยครับของเกลี้ยงเลย
อ๋อ
ตอนนี้เหลือแค่15 16แล้วก็21
เข้าสู่ Attack Phase แล้วนะฮะ
เอา15
อ่ะฮะ
เริ่มตี
หมดแล้ว
ล่าครับ
หนึ่ง
เมืองใต้ปราสาทที่ลุกเป็นไฟ
ตอนนี้ลูกค้าพี่ก็
แป๊บนะครับ
อ่ะ
มาซื้
ใจเกตฮะ
อดาบพิฆาตนะครับแรงจริงๆ
หาชาร์จหนึ่งหน่วย
อีกหนึ่งรอบครับ
เดี๋ยววันจันทร์จะลองมาดูเติมของกันใหม่
กับแจ็คไนท์นอน
เอาวันหลังมาไม่ต้องถอดนะครับ
ไม่นอน
อ๋อครับ
ที่
โอเค
1 ถึง 3อ่ะ ก็เล่นโปเกมอนอ่ะ
การนี้โจมตีในช่องกลางฮะ
โอลาสเออ
อ่ะฮะ โอเคครับตีเข้าโดนหนึ่งหน่วยเพราะว่า skill ของ Order Guard บอกว่าถ้าเราสวมใส่ Order 8 อยู่ ทุกการโจมตีที่ไม่ได้มาจาก skill เนี่ย จะลดลงหนึ่งหน่วย
โอเคฮะแล้วจับแล้วนำการ์ดหนึ่งใบเข้า soul แจ็คไนท์ฮะ
ลองดูดิลองดู มันไม่มีหรอ
แล้วชาร์จหนึ่ง gauge แล้วก็จั่วฮะ โอเค
แยกเวิลด์เอเจนต์
จากนั้นผ่าน turn ฮะ
XPT 04
โอเคครับ
หนึ่งจบ
เข้า turn draw charge and draw
มีป่ะ เจอป่ะ
ขอครับอัศวินแห่งรักฟิเลีย
เอาแล้วเก็บไว้ไหนอ่ะ
skill ของฟิเลียเมื่อเข้าสู่สนาม เราได้รับพลังชีวิตจำจำนวน item ที่เราสวมใส่อยู่มี2ใบเพิ่ม2 life เข้าสู่ Attack Phase ครับ
ขออ่านหน่อยนะคะ
ได้ครับเอ้ยเดี๋ยว
อันนี้ครับ
เดี๋ยวอ่าน skill ให้ฟังนะ
ครับ
หากเราสวมใส่ดาบแห่งเกียรติยศ Order 8อยู่เมื่อพลังชีวิตเราจะได้รับความเสียหาย ถ้าความเสียหายนั้นไม่ได้มาจาก กิลแต่มาจากการโจมตี เราความเสียหายนั้นจะลดลง1หน่วยแล้วก็ item ทุกใบไม่สามารถถูกทำลายได้
วิวเมื่อกี้ขายการ์ตูนวายไปป่ะ ความรักกับฟ้าอะไรวันนี้มีคิวไว้ป่ะ
ขออ่าน skill นี้จ้ะ
อันนี้นะฮะ
งาน เครื่อง
หากเราสวมใส่การนี้อยู่เราสามารถสวมใส่โล่แห่งเกียรติยศ
เมื่อกี้มึงใส่ 59อันเดียว
Order Guard ได้เพิ่มอีก1ใบก็คือถ้าใส่นี้แล้วใส่นี้ได้เพิ่มอีก
พี่บอกแล้วไม่ได้คิว
แยกดู
แล้วก็หากเราสวมใส่โล่ Order Guard อยู่ การนี้ได้ power บวก 7,000 เป็น 10,000 และการโจมตีที่ไม่ใช่ Lead Attack ไม่สามารถถูกยกเลิกได้
ผิดปะเนี่ยไม่ผิดพี่ไม่รู้ skill นะ
ที
พี่เพิ่งเดินเข้ามาเลยเนี่ย
คูณหนึ่งจบ เราไปก่อน
โอเคฮะ
โอเคจะไม่เป็นโอเค
อันนี้ย้ำนะครับไม่ใช่
ตอนนี้มีคิดจะเข้าเท่าไหร่
deck ไม่ใช่การเล่นลองแข่งนะครับ
มี
S01 -1 แดนคูณหนึ่งจบ
2 คิ
วันเสาร์อาทิตย์นี้เรางดการแข่งนะครับ เรากาดสูงไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเราจะเล่นกันอย่าง
จะตีแล้ว
มา
ให้เต็มที่เลยครับ
ขอใช้ skill แจ็คก่อนนะคะ
เราอดเปรี้ยวไว้กินหวานกันหน่อยใช้
ครับ
skill แจ็คไนท์คือ
skill Overturn ครับ ถอด soul หนึ่งใบฮะ ยกเลิกการใช้งาน
แต่ว่าไอ overturn เนี่ย
โอ้ใบนี้หายากมากเลยเนี่ยกล่องเนี้ย
มันใช้ได้ตอนไหนเนี่ยตอนที่ว่าจะใช้การนั้น
ฮะ
ตอนที่ใช้การนั้นอ่ะก็คือ ว่า จะใส่นี้แล้วแล้วสามารถไล่ overturn ยกเลิกได้ก็คืออันนี้ลงดอกแต่ว่า ตอนนี้ผมไม่ได้ใส่อะไรเลยเพราะฉะนั้นมันก็จะยกเลิกไม่ได้นะ
แล้วถอดโซมาอะไรเพื่อยกเลิกก่อนหรือว่าไง
มันเป็น overturn ฮะยกเลิกการที่ใช้งาน แต่คืออันนี้ใช้ไปตั้งนานแล้ว
อ๋อไม่ทันแล้วเหรอ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันครับไม่ทันเก็บเข้าไปไหม
ต้องเก็บแหละ
เก็บเข้าไปละไม่ทันไม่ทันไม่ทันจริงนะพี่ไม่รู้นะ
โอเคฮะ
skill เป็นไงพี่ไม่ได้อ่านเลย
หน้าสอง
ลิงทั้งสนาม
ลิงทั้งสนาม
SCD 03 Enchant คูณหนึ่งจบ
move ฮะ
โอเคอ่ะเดินไป
CD 22 เกียร์คูณสองจบ
move
เทคฟิเลียถ้าเราลิงก์กับอัศวิน stand หนึ่งใบ
อ๋อมี EX อยู่ข้างหลัง
stand ดาบ
อ่าใช่ใช่
เพเทจปะเนี่ย
ไม่มีฮะ
เมื่อกี้มันอยู่ตรงนั้นหรอ
ไปตี 10,000
หมื่น
แล้วก็จบ turn
อ่าฮะ
โอเคฮะ เข้า turn draw ฮะ
เฮ้ยตัวนี้ก็หายากนี่
ต่อไป
Charge and draw ฮะ
แยกไป S อะไรเนี่ย S C D X C D P 02
โซครับ
คูณหนึ่ง
ไอตัวนี้เขาได้เฉพาะช่องซ้ายนะ
ฮะ
เราติ๊กเลยนะ
ทางซ้าย โอเค
ใช่ใช่
ใส่2 gauge ฮะ
เฮ้ยบัตเตอร์
เอ้ยไม่ใช่
หนึ่งเกตหนึ่งเกต
1 gauge อันนี้ลด1 gauge ฮะ
ใช่โอเค
อันนี้สามารถ move ได้เลยไหมฮะ
move ได้ฮะถ้าเข้าสู่ Attack Phase นะเพราะว่าเมื่อกี้เห็นอยู่ใช่ไหมมีเจแจ็คอาร์มเจอาร์ซินอนอยู่
ไม่มี ถ้ารู้ของเองมีพี่ดึงออกมาแล้ว
โอเคครับ การนี้เอาสนามเลือกนีโอแล้วก็บนสนามหนึ่งใบ
ดังๆ
บนสนามบนสุดจะกองการ์ดลงดอก
ดังๆเลย ช้าๆดังๆเราเปลี่ยนมุกกันดีกว่าเราพูดกันช้าๆแล้วก็ดังๆนะ
ครับ ครับ เอาสุดจะกองการ์ด3ใบลงดอกครับ
โอ้บอกช้าๆดังๆช้า
เอาใบบนสุดจากกองการ์ด3ใบลงดอกฮะ
เออตะโกนเลย
และนำ monster หนึ่งใบ
ตะโกนเลย
และนำ monster หนึ่งใบเข้าสู่ฮะแต่ไม่มี monster
ทีนั้นเป็นพูดเบาเมื่อกี้เล่นการ์ดพี่ดูหนังอยู่โคตรดังเลย
ก็ลงดับ
โอเค
โมฟี
โอ้โหดูไม่รู้เรื่องเลยพี่อะ
อ่ะ ต่อ
ไม่ต้องมา action เลยน้องมาร์ท ไอ้น้องมาร์ท
โอเค
ดังๆ
เรื่องเข้าสู่ Attack Phase แล้วนะฮะ
โอเคครับมูฟเอคิโอเต้
โอเคครับ อ่ะ แจ็คไนท์โจมตีใส่ช่องกลางครับ
ตะโกนเลย
โอเคได้ ไม่เป็นเท
โอเคครับ
ตะโกนอีก เฮ้ยไม่ต้องอาย
วันนี้โจมตีใส่ช่องกลางครับ
ดังๆอีก
ไล่ deflection สกิลยกเลิกจากนั้นชาร์จเกตตามจำนวนไอเทมชาร์จ2เกต
ครับ
ดังๆเอออย่าง
หนึ่งเคสใส่ช่องกลางครับ
ตีไม่เข้าครับเพราะว่าโล่มี
เงี้ย
defense ฮะ
อ๋อ
defense เท่าไหร่
5,000ฮะ
แล้ว attack
3,000
เท่าไหร่ attack
3,000ครับ
ไม่เข้าครับพี่น้องไม่ถามก่อน ผ่านยังอะ
ผ่านเถอะครับ
โอเคเข้า turn ของเรา
กายตะโกนมั่ง
draw
อย่าไปกลัว
charge and draw นี่ดีกว่าของฝากจาก Chaos
ดังๆเลยกาย
Chaos Order ใคร skill เขามาเข้าสู่สนาม นำ monster หนึ่งใบจากสองใบจาก drop zone ก็เอาเลือกใบนี้แล้วก็ ใบนี้แล้วก็เวทมนต์หนึ่งใบ
เฮ้ยเลือก3ใบเลยเหรอ
ใช่ฮะกับ
โอ้ยเก่งเหลือเกิน
ใต้กล่อง เอาไปเรียงไว้ใต้กล่อง
ลิงกอง
เรียงนี้แหละ เพื่อที่จะได้เกรด ride จั่ว โอเคต่อจากนั้นก็ call เอคิโอตี้ call อัศวินแห่งรักฟิเลียบวกเลือด2
เฮ้ยอะไรหล่นแวบ
บัดดี้การ์ด นี่แหละมาจะตีแล้ว
ครับ
ๆตีก็ตีมันเลย
จะบอกเลยต้อง นี่ ตีกลาง
ตีกลาง
10,000
โอ้โหหมื่นนั่นเหรอวะ
โซนหนึ่ง
ใช่ฮะเพราะว่าเราใส่โล่อยู่
โอ้โห
มันเลยบอกให้ เอาฟิเลียกาโล่ลิงแท็กใส่ จากไนจิ๋ว
ครับ
โลฟอยซะด้วย
skill นี้มันลิงแท็กอัศวินสแตน
ดังๆเลยกายเพราะว่าเราก้มหน้าอยู่
ใบอื่นหนึ่งใบ
แล้วก็มีแมสด้วยพูดดังๆเลย
ใช่ใช่ อ่ะ10,000ตีกลาง
ครับ
40,000เนี่ยดังเหลือเกิน
<laughs> แล้วก็อันนี้เคียวเต้ตีข้าง
ดังๆ
ครับ
จบ turn
เข้า turn draw ครับ
เฮ้ย ใบนี้มัน อ๋อมันรักเราใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
ใบนี้มัน มาทำไม
ขอไม่ชาร์จนะฮะ
ใบนี้มัน
โอเคครับ
โอ้ยกำลังหาเลยไม่ช้านะครับ
จอครับ หากเรามีนีโอนะฮะที่มี soul หนึ่งใบในสนามนะฮะ
ดังๆ
หากเรามีนีโอหนึ่งใบใน soul
ใบไหนมีบ้างอยู่ไหน
ที่มี soul นะฮะนี่
มีนะ
ฮะ ชาร์จหนึ่ง gauge ฮะแล้วจั่วการ์ดหนึ่งใบ
เอ๊
โอเค ขอการ์ดนี้ครับ
ครับ
นำคอสไนท์ครับนำการ์ดนี้เข้า soul แล้วสามารถจ่ายหนึ่ง gauge ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ
ครับ เดี๋ยวนะครับ อย่างฮาครับ เดี๋ยวครับน้องกายครับใครมาตามครับ
พอครับ
พ่อตามกลับบ้านเอากลับบ้านเลยไหม กลับเอาเก็บนะครับไม่จบ
เอาเลย ไม่จบจริง
พ่อมาเรียกครับเอาละครับเราจบด้วยประการศนีครับเอา bye bye กันหน่อยแล้ว นี่ทางนี้ดิ จบอย่างนี้เลยเหรอครับจบอย่างนี้นะครับไปแล้วครับ
ๆจบ
bye bye เดี๋ยวจะบอกให้ใครชนะไปมโนแล้วกันครับ